สวัสดีครับพบกับ PeeWarn นะครับ หลังจากได้ชมคลิปไปหลายคลิปแล้วเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าเงินภาษีเนี่ยที่เสียไปแล้วเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะครับหายไปอยู่ที่ไหนนะครับ PeeWarn ก็เลยไปค้นพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะมาให้พวกเราเนี่ยได้รับทราบกันนะครับ งบประมาณรายจ่ายประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับประเทศไทยเราเนี่ยมีเงินใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยสามล้านล้านกว่าบาทนะครับก็คือสามล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบสอง ล้านงบประมาณรายจ่ายนี้เริ่มใช้ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบ กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเรามาดูกันว่ากระทรวงไหนใช้งบประมาณเท่าไหร่กันนะครับ งบประมาณกลางเนี่ยนะครับเป็นงบกลางเนี่ยนะครับจำนวน หกแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าล้านนะครับ ตรงนี้ก็ใช้ช่วยเหลือกรณีภัยพิบัติฉุกเฉินนะครับ หรือว่าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับหรือว่าไปใช้ในการต่อต้านโรคระบาดไวรัสโคโรนาเนี่ยนะครับซึ่งการต่อต้านโรคไวรัสโคโรนาเนี่ยนะครับใช้งบประมาณ สี่หมื่น กว่าล้านนะครับ สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ใช้งบประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ล้าน มาดูกระทรวงกลาโหมบ้างนะครับกระทรวงกลาโหมนี่ใช้งบประมาณประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดพัน ล้านนะครับ ก็เป็นกองทัพบก สี่หมื่นเจ็ดพัน กองทัพเรือก็ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านนะครับกองทัพอากาศก็ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท กระทรวงการคลังนะครับก็ใช้งบประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับเป็นของกรมศุลกากรก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับ กรมสรรพสามิตก็ หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพัน ล้านนะครับ กรมสรรพากรก็ สองพันสี่ร้อย ล้านนะครับนี่เป็นตัวเลขกลมๆนะครับ กระทรวงการต่างประเทศใช้งบประมาณ สี่พันสี่ร้อย ล้านนะครับ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาใช้งบประมาณ สามพันหกร้อย ล้านนะครับ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นี่ก็ใช้งบประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้าน กระทรวงอุดมศึกษาก็ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ สามหมื่นเก้าร้อย กว่าล้านนะครับโดยเฉพาะกรมชลนี่ก็ใช้งบประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านนะครับ กระทรวงคมนาคมนะ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย กว่าล้านนะครับกรมเจ้าท่าใช้ไป สองพันสี่ร้อย กว่าล้านกรมทางหลวงก็ สามหมื่น กว่าล้านนะครับ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมใช้งบประมาณไป สี่พันเจ็ดร้อย กว่าล้านนะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมใช้งบประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านกระทรวงพลังงานก็ใช้งบประมาณไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านนะครับกระทรวงพาณิชย์ก็ สามพันเจ็ดร้อย กว่าล้านนะครับ กระทรวงมหาดไทยใช้เยอะนิดหนึ่งครับใช้ไป สองแสนหกหมื่นแปดพัน กว่าล้านนะครับ กรมการปกครองก็ เก้าพัน กว่าล้าน ครับกรมที่ดิน สองพันห้าร้อย ล้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนี่ ห้าพัน กว่าล้านนะครับ ห้าพันห้าร้อย ล้าน กรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นอันนี้ใช้เยอะนะครับ สองแสนสามหมื่นสามพัน กว่าล้านนะครับ กระทรวงยุติธรรมใช้ไป หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านนะครับ มาดูกระทรวงแรงงานบ้างนะครับกระทรวงแรงงานนี่ใช้ หกหมื่นห้าพันห้าร้อย กว่าล้านนะครับ โดยเฉพาะกรมจัดหางานนะครับใช้ไป สี่ร้อยสิบสอง ล้านนะครับ กระทรวงวัฒนธรรมนะครับใช้ สี่พันห้าร้อย ล้าน กระทรวงศึกษาธิการนะครับใช้ไป หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน กว่าล้านนะครับ โดยเฉพาะโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์เนี่ยใช้ไปหนึ่งร้อยแปดสิบสามล้านซึ่งเป็นโรงเรียนที่ต้องการผลิตนักวิทยาศาสตร์นะครับแต่ว่านัก นักเรียนก็ส่วนมากจะไปเป็น แพทย์กันเสียหมดนะครับกระทรวงสาธารณสุขซึ่งต่อต้านโควิดเนี่ยนะครับใช้ไป สองหมื่นหกพัน ล้านนะครับ โดยเฉพาะกรมการแพทย์ใช้ไป สามพันหกร้อย ล้านกรมแพทย์แผนไทยหรือกรมแพทย์ทางเลือกเนี่ยใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านนะครับ สถาบันวัคซีนใช้แค่แปด แปดล้านเองนะครับ กระทรวงอุตสาหกรรมใช้ไป สองพันสองร้อย ล้านนะครับแล้วก็หน่วยงานที่ไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับเช่นสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐหรือปปทเนี่ยนะครับใช้ไปสองร้อยสี่ล้านนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติใช้ไป สามหมื่นแปดพัน ล้านนะครับใช้เยอะนิดนึงนะครับ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านนะครับ สำนักพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ สองพันเก้า ร้อย กว่าล้านนะครับ ไปดูกลุ่มจังหวัดนะครับกลุ่มจังหวัดต่างๆเนี่ยนะครับใช้งบประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่าล้านนะครับอย่างเช่นพระนครศรีอยุธยาเนี่ยใช้ไปสองร้อยเจ็ดสิบสองล้านนะครับ นนทบุรีก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าล้านนะครับเพชรบุรีก็หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดล้านอย่างนราธิวาสก็หนึ่งร้อยสิบเก้าล้านนะครับ ไปดูรัฐวิสาหกิจกันบ้างนะครับรัฐวิสาหกิจก็ใช้งบประมาณทั้งหมด แปดหมื่น กว่าล้านนะครับรัฐสภาก็ใช้ไป ห้าพัน กว่าล้าน ทีนี้ศาลบ้างนะครับศาลปกครองใช้ ห้าร้อยสี่สิบ กว่าล้านนะครับศาลยุติธรรมก็ แปดพันสองร้อย กว่าล้านศาลรัฐธรรมนูญก็สองร้อยกว่าล้านนะครับสองร้อยยี่สิบเอ็ดล้าน กกตก็สามร้อยเก้าสิบสามล้านนะครับ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับหรือปปชเนี่ยนะครับใช้ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าล้านบาทสำนักงานอัยการก็ สามพันหกร้อย ล้านนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี่ใช้เก้า เก้าหมื่น กว่าล้านนะครับกทมก็ สองหมื่นสองพัน นะครับพัทยาก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ไป สองหมื่นแปดพัน กว่าล้านนะครับแล้วก็ยังมีหน่วยงานอื่นๆนะครับท่านก็เข้าไปหารายอ่านรายละเอียดในพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพศสองห้าหกสี่ได้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ